สวัสดีครับผมแอปนะครับ ก็วันนี้จะมีรีวิวงานนะครับ เป็นงานส่งท้ายปี 2568 นะครับ เป็นงานประจำเดือนธันวาคม งานในชุดนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ลำนะครับ จะเป็นงานที่ท็อปมาก แมลงเกาะ ก็ ถือว่าสิ้นปีนี้เป็นปีที่ จบงานแบบเป็นเกรดงานที่เป็นเกรดท็อปที่สุดตั้งแต่ทำมานะครับ ก็จะไล่ลำแรกนะครับ อันนี้จะเป็นชิงชันลายแบบเกรด VIP เลยนะครับ คือทั้งลำเนี่ยเป็นไม้แผ่นเดียวกัน แล้วก็มาลำที่2นี้นะครับ จะเป็นตัว ไม้ชิงชันดำลายไฟ เกรด VIP เหมือนกันครับ ทั้งลำเลยแผ่นเดียวกัน แล้วก็ลำที่2นี้ฝังโมสไอ ใส่น็อตไทเทเนียมแท้ทั้งลำเลย ก็มา ลำที่3อันนี้เป็นชิงชันลาวานะครับ เป็น ศูนย์โค้งแล้วก็เป็นลำที่เริ่มต้นในการฝัง โมเสกทั้งลำ ก็จะเห็นตำแหน่งของโมเสกก็จะอยู่ที่ ปิดท้ายศูนย์นี้แล้วก็ ตรงที่ท้ายแล้วก็จะมีด้านล่างอีก 2-3 จุดนะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้เป็นงานไม้พยุงดำนะครับ เกรด VIP เหมือนกันเลยนะครับ ก็ฝังโมเสกทั้งลำ ใส่น็อตไทเทเนียมแท้ทั้งลำนะครับ ปีกกัดลาย2หน้า ออปชั่นนี้คือถือว่า สุดๆของนาทีนี้เท่าที่มีเลยนะครับ ของลำนี้ ก็ไล่ลำดับมานะครับ ลำนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานของไม้หายาก ตัวนี้เป็น ชิงชันตาตักกะแตนนะครับ ทั้งลำเลยอันนี้แสงเขาบังอยู่มีเม็ดๆ นะครับ ก็ใส่เป็นศูนย์โค้งหน้าหลังน็อตไทเทเนียมแท้ทั้งลำเหมือนกันนะครับ ก็ ไล่มา ลำถัดไปนะครับ สีดำก็จะเป็นไม้มะลิดำ นี่ก็จะเป็นเกรดหายากเลยนะครับ ตัวไม้ มะลิดำลำนี้ ก็จบท้ายขบวนลำสุดท้ายลำนี้ ก็จะเป็นไม้มะลิดำ แบบ full option เลยก็คือ ศูนย์โค้งหน้าหลังปีกกัดลาย2หน้า ฝังโมเสกทั้งลำ แล้วก็น็อตไทเทเนียมแท้ญี่ปุ่นทั้งลำ ก็งานชุดนี้ก็จะมีความสวยงามพอดีห้อง ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ครับตัวงาน ก็ สำหรับท่านไหนที่สนใจงานนะครับ ก็ให้รับชมเป็นแนวทาง ก็สำหรับท่านไหนที่ติดตามก็ ขอบคุณสำหรับการชื่นชมชื่นชอบในผลงานนะครับ ผมก็จะ พยายามพัฒนางาน ไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะไปสู่งานที่ความปราณีตสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมทำด้วยความชอบ แล้วก็จะมีความสุขในทุกครั้งที่ผลงาน ออกมาด้วยความปราณีต แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมก็จะมีรอยยิ้มจากผลงานที่สร้างได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ